ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ Mammogram ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองนนทบุรี ท่านวันนีวุฒิฤทธากุล ท่านนายอำเภอเมืองนนทบุรี เป็นประธาน ขึ้นเวทีเปิดกรวยถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กับผมจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธรนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้า ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ Mammogram ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสสี่หน่วยสี่ภาคทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาท สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเจ็ดสิบพรรษาพระกรุณาโปรดเกล้า ให้มูลนิธิกาญจนาบารมี จัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ Mammogram ทั่วประเทศ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น บัดนี้ได้เวลาอันควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้เปิดงานโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ Mammogram ให้กับสตรีและกลุ่มเสี่ยง ในด้อยโอกาสทั้งสี่หน่วยสี่ภาคทั่วประเทศไทย ในณโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ Mammogram ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่หน่วยสี่ภาคทั่วประเทศเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะเนื่องในโอกาสพระชนมพรรษา เจ็ดสิบพรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะมีพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสองพรรษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้มาร่วมกันทำจัดกิจกรรมในวันนี้ทั้งนี้นะคะพระองค์ท่านได้ทรงริเริ่มนะคะในการดำเนินพระราชกรณียกิจต่างๆครอบคลุมทั้งงานทางด้านการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพเพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ทุกแห่งทั่วประเทศรวมถึงจังหวัดนนทบุรีณ ที่เราได้มาร่วมกันในวันนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ล้วนที่จะร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดีเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติโดยพร้อมใจกันจัดกิจกรรมในวันนี้ในนามของอำเภอเมืองนนทบุรีก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิกาญจนบารมีขอขอบคุณทางคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานเลยนะคะที่ได้ร่วมกันสนับสนุนการดำเนินงานของทางจังหวัดนนทบุรีเป็นอย่างดีในเฉพาะ ในพื้นที่ของทุกอำเภอแล้วก็วันนี้ก็มาถึงอำเภอเมืองนนทบุรีในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะทั้งภาคเอกชนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐอื่นๆที่ได้เห็นความสำคัญและสนับสนุนให้มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขอให้การดำเนินการในวันนี้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่พวกเราทุกฝ่ายได้ตั้งไว้ทุกประการนะบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ Mammogram ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสเพื่อเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษา ณ บัดนี้
กราบเรียนท่านวันมีวุฒิวิทากุล ท่านนายอำเภอเมืองนนทบุรี ท่านจ่าสิบเอกมงคล อัศวนิโคธร ท่านนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้า ท่านผู้แทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ท่านผู้แทนจากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ผู้แทนภาค เอกชน ท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และขอกล่าวสวัสดีกับ พี่น้องชาว เมืองไทรม้า อำเภอนนทบุรีนะครับ กับผมนายแพทย์พดุงสิทธิ์ละไมเกต ในฐานะเป็น ผู้แทนมูลนิธิกาญจนบารมี และเป็นหัวหน้าหน่วยคัดกรอง มะเร็งเต้านม ของภาคกลาง และภาคตะวันออก นะครับดีใจ เป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมา ออกหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านม ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ Mammogram แก่สตรีกลุ่มเสี่ยง และผู้ด้อยโอกาส เฉลิมฉลอง ในวโรกาสพระชนมายุครบ เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมเองเป็นศัลยแพทย์ นะครับก็อยู่ในคลุกคลีอยู่กับโรคมะเร็งมาตลอด สามสิบ ปี พระองค์จึงโปรดเกล้าให้ก่อตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีจุดประสงค์สองอย่าง ข้อหนึ่งคือเพื่อเป็นกองทุน ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร และประการที่สองคือสนับสนุนงบประมาณให้กับโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์นะครับ ซึ่งตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา มูลนิธิก็ได้ดำเนินตามวัตถุประสงค์ที่กล่าวไว้มาโดยตลอดนี้กับผมขอขอบคุณท่านวันนี วุฒิวิทาคุณนะครับท่านนายอำเภอที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาเปิดงานในวันนี้นะครับขอขอบคุณจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธรนะครับท่าน นายกเทศมนตรีเมืองไทรม้าขอขอบพระคุณผู้ หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านที่ได้มีโอกาสจัดงานในวันนี้นะครับขอขอบคุณการไฟฟ้านครหลวงนะครับรถเราไปที่ไหนการไฟฟ้าต้อง ติดตามเราไปตลอดทุกแห่งเพื่อจ่ายไฟให้กับเครื่องเอ็กซเรย์ Mammogram ของเรา นะครับในท้ายสุดนี้กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับและเป็นกระบอกเสียงไปบอกพี่น้องชาวสตรีเราให้ตระหนักถึงโรคมะเร็งและพยายามทำเต้านมตนเองทุกเดือนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านนายแพทย์ผดุงสิทธิ์ละไมเกตค่ะ
ปัจจุบัน โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมกว่า สามแสนราย
แล้วนะคะลำดับที่หนึ่งท่านจะได้ในส่วนของการชมนิทรรศการนะคะด้วยรถคันที่หนึ่งบริเวณด้าน ด้านหน้านะคะด้านข้างเวทีค่ะ และอีกหนึ่งส่วนอีกหนึ่งคูปองนะคะที่ทุกท่านจะได้รับนะคะก็คือหลังจากที่ท่านได้ชมรถวินิทัศน์นะคะจากรถมูลนิธิกาญจนบารมีคันแรกท่านจะได้รับคูปองอาหารอีกหนึ่งใบนะคะหลังจากที่ท่านเข้าชมนิทรรศการเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนสถานที่ขึ้นอยู่กับ
ว่ามีความผิดปกติหรือไม่ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ดูลักษณะหัวนม สีผิว รอยบุ๋ม รอยนูน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัยของราษฎร โดยเฉพาะสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมที่อยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลและด้อยโอกาสให้ได้เข้าถึงการตรวจรักษาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิกาญจนบารมีจัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่หน่วย สี่ภาคทั่วประเทศ
ควรจะพบแพทย์และเอ็กซเรย์เต้านมทุกปี แต่การเอ็กซเรย์เต้านมไม่ได้อยู่ในสิทธิประโยชน์ ดังนั้นจึงต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง แต่สำหรับสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสในชนบท มูลนิธิกาญจนบารมีจะนำหน่วยเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติให้บริการเอ็กซเรย์เต้านมฟรีวันละหนึ่งอำเภอจนกว่าจะครบทุกอำเภอทั่วประเทศ ผู้ที่สนใจร่วมบริจาคสามารถติดต่อมูลนิธิกาญจนบารมี โทร ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ถึง หก ในเวลาราชการ ด้วยความปรารถนาดีจากมูลนิธิกาญจนบารมี
เรามีปัญหาเรื่องประจำเดือนผิดปกติเลือดออก คุณหมอก็จ่ายฮอร์โมนให้กินคนที่ทานฮอร์โมนติดต่อกันเกินห้าปีถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับและข้อสุดท้ายผู้ที่เคยฉายแสง บริเวณหน้าอกเรานะครับรักษาโรคมะเร็งไทรอยด์มะเร็งต่อมน้ำเหลืองในวัยเด็กหน้าอกเราก็จะได้รับ รังสีเอ็กซเรย์จากการฉายแสง นะครับเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนเนี่ย ตระหนักและก็ให้ความสำคัญ